คอนมาไหมตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยที่มองไม่ทันคอนมาคอนมาคอนมาแล้วได้จ่ายมาเอ เอสามหมื่นได้เลยคนได้เลยได้เลยเชี่ยปฏิหารดีจริงครับปฏิหาร
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น นะทุกคน ก่อนนี้เรามาเล่นเกมทอเกมเดียวของค่าย พี พี นะครับ วันนี้ทุนเอามา ห้าสิบเค นะคนรอบที่แล้วเอามาแสนกว่า ร้อยสิบห้าเค บอกมา บอกมาห้า ห้าพันคนผมพอแล้วคนผมไปแล้วเพราะว่าเกือบจริงนะคนดอกนะเป็นดอก comeback นะคน บวกกำไรมาห้าพันแล้วก็รีบเลิกนะคนนี้ก็กลับมาย้ำนะครับ ทุน ห้าสิบเค เนี่ยไม่ใช่กูแนะนำตัวไปอย่างวะ ลัคกี้ รีเทิร์น นะทุกคน เจ้าขายเจ้าเดิมนะคนแค่นี้แหละทุน ห้าสิบเค เราซื้อน้อยๆพอทุกคน หมื่นห้าได้ปะ โอเคเราซื้อดอกละหมื่นห้านะทุกคนไป ก็ผมไปแก้แค่ข้อสงสัยมาทุกคน ทำไมรอบนั้นแม่งได้ ผมได้สิบสี่หมุนมาผมได้สิบสี่หมุนมา เหมือนผมได้ scatter เพิ่มมาตัวหนึ่งมันมันเลยเริ่มที่สิบสี่นะทุกคน โอเครอดรอด ขอยี่สิบสองหมุนนะเพื่อนได้ปะ เฮ้ยอ้ายแม่งไอ้เชี่ยแม่งสุดย้อนกลับไปข้างล่างไอ้เวรนะไม่ได้เล่นนะ ไปซื้อต่อ คลิปไปไว้เชี่ยจะบอกกูไม่ได้เล่นเลย จะบอกนะมึงไม่ให้กูเล่นเลย โอ้โหเชี่ยแล้วสีดำแม่งอยู่กระจายด้วยทุกคน เอา กดแม่งเลยทุกคน อย่าอย่าโอเครอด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  โอเคสีดำ มีสี่ช่องทุกคน อย่า อย่าดำอย่าโอเคไปข้างหน้า รอบสุดท้ายอุ้ยได้อยู่ ชิลเลยอันนี้ชิลเลย ชิลเลย อย่าอย่ากลับเมือง ไอเชี่ยเขาบอกอย่ากลับแล้วมีอยู่สองช่องจะไปลงทุกคน ทำได้ไงวะไอเชี่ยแล้วกูไม่ได้เล่นเลยคลิปนี้ <laughs> เฮ้ยตัวคิวจ่ายเหรอจ่ายนอกคนอะไรตัวอาร์ไม่มาอ๋ออาร์อาร์เพิ่งลงมาครับทุกคน อาร์ไปไหนมาไม่รู้นะ ไอเชี่ยจะได้เล่นหรอวะแม่ง ช่างแม่ง ไหนๆก็จะเจ๊งอะไอ้เชี่ยให้มันเจ๊งไปโดยที่กูไม่ต้องเล่นเลยเนี่ย ดูที่จะได้เล่นสักหมุนไหม เราสุดท้ายแล้วไปหน่อย ขอร้องขอร้องอย่าไอ้เชี่ยมีอยู่สองช่องอย่าลง มีสองช่องอย่าลงลงก็เวอร์แล้วไอ้เชี่ย ลงก็บ้าแล้วอะ แต่ลงไปแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เล่นไปแล้วคนโอเคนี่คือเปิดสุดท้ายและเปิดความหวังเดียวของเรานะครับ <laughs> ห้าหมื่นเลยที่เปิดเดียวไอ้เชี่ยแล้ว เฮ้ยอย่าคอนมาเลย โอ้โหแม่งกูยังคูณน้อยอยู่เลยเพื่อน กูยังคูณน้อยอยู่เลยมึงรีบมาไปไหนเฮ้ยโอ้แม่งเลยไม่นัดกันมาอีก มันจะเจ๊งเลยทุกคนโอ้โหที่ได้ตัวแพงลงอย่างบ่อยแต่ว่าไม่เรียงกันนะครับรายจ่ายไม่มีนะ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเมกะเวทุกคน โอเค จ่ายแต่เพื่อนผมขอแค่หัวเดียวนะคัน คันหูต้องเป็นไรนะ โอเคดอกนี้พันสองร้อยไอเชี่ยเหมือนเหมือนจะแพงทุกคนแต่แม่งคูณสี่ไง เสียดายว่ะ แล้วคอลงมาจ่ายแล้วด้วย ฮีโร่ไม่มีแล้วคน เราหมดหวังนะครับ หมดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะสิบสี่หมุนแม่งว่าเจ๊ง สิบสี่สิบสี่หมุนเจ๊ง อ่า เจ๊ง K A Q K ไอเชี่ยมามาเลยแก๊งตัวสอนด้วยว่ะข้างบนอะ มาดูดิ เซิร์ฟหมื่นห้าเนี่ยเพื่อน ที่เกมแม่งยากจังวะคนเกมมันยากจังวะให้ โอเคตัวแพงมาทุกคนคูณแปดครับพันหกร้อย ยี่สิบสองหมุนแม่งไม่ค่อยช่วยนะคนเกมนี้แม่งที่อะไรก็ไม่รู้อะ โอเคทุกคน รอบหมุนเยอะมันก็แทบไม่ช่วยนะถ้ามันเบานะ ไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย ไหลไปไหลไป โอเคมาเจมาเจแถวแรกหน่อย คิวก็ได้คิวคิวโอ้ยเหี้ยคิวเต็มเลยเพื่อน เฮ้ยค้อนกลับมาแล้วทุกคน ค้อนมาไหม ตอนนี้เท่าไหร่วะไหนที่มองไม่ทันค้อนมาค้อนมาค้อนมาแล้วได้จ่ายมา A A สามหมื่น ได้เลยคนได้เลยได้เลยไอ้เชี่ยปาฏิหาริย์มีอยู่จริงครับ ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงทุกคน ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงทุกคน เชี่ยขอบคุณครับติดพอ ขอบคุณครับโยเนีย โยนี <laughs> อะไรวะ คนสิบเจ็ดแล้วทุกคน เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยห้าหมุน ห้าหมุน โอเคเดี๋ยวนี้สามพันหนึ่งร้อย ที่ทำไมคุณเจ็บมันจ่ายถูกจังวะทุกคน สี่หมุนสุดท้ายโอเค A A มา A แถวแรก ส่ง A มาหน่อยไอ้เหี้ยส่ง A ไม่มาทุกคนส่ง A โดนรวบอยู่ <laughs> โอ้โห เคลียร์กำไรแล้วทุกคนกำไรแล้วกำไรแล้ว comeback เนี่ยไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนกำไรผมไม่อะไรเท่าไหร่นะคนแม่ง comeback ทุกคน สวยสวยสวย สวยตรงไหนวะว้าว โอเคหกร้อยทุกคน A มาปะ นี่มือท้ายปะมีอะไรไหม เลขเก้าเลขเก้ามาปะ เก้า คิว เค ทุกคนสามพันเจ็ดร้อยได้อยู่ ของแถมฝากปิดนะทุกคนโอเคทุกคน เปิดนี้ comeback พร้อมกำไรนิดหน่อยทุกคน หกสิบหกเคนะคนบวกมาหมื่นหกคนพอแล้วนะครับไอ้เชี่ยเกมแม่งแข่งคนละเรื่องเลย มาเล่นเกมที่ไรใจกูจะวายตลอดเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยแล้วแม่งแม่งเป็นหมุนสุดท้ายที่เราแบบ เราได้เล่นรอบสุดท้ายเราซื้อประมาณกี่รอบอะสามรอบไม่ใช่ได้เล่นรอบเดียวก็นี้ประมาณนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับทุกคนก็กิจกรรมเนี่ยถ้าใครสนใจพิมพ์หนึ่งมานะครับพิมพ์คอมเมนต์มาครับหรือว่าทัก ทักไลน์มานะทุกคนใน ลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะทุกคนกิจกรรมก็แจกที่สามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันบาททุกคนเพียงแค่คุณเอา สลิปมายืนยันเนี่ยว่าคุณได้ฝากเข้ามาเล่นกับทางเราเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอาชื่อไปสุ่มลุ้นรางวัลครับแต่ว่ากิจกรรมยังไม่ยังไม่เริ่มนะ เป็นแค่โครงโครงการเฉยๆนะคนวางแผนไว้ครับก็นะครับ สนใจพิมพ์หนึ่งมาทุกคนผมจะได้รู้ว่าอยากเล่นกันขนาดไหนนะมันเป็นเงินฟรีนะคนได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ตอนนี้ประมาณนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย